เมืองพระยารัศดา ชาวประชาใจกว้าง หมูย่างรสเลิศ ถิ่นกำเนิดยางพารา เด่นสง่าดอกสีตรัง ปะการังใต้ทะเล เสน่หาดทรายงาม น้ำตกสวยตระการตา สำหรับผู้ที่หลงไหลบรรยากาศของหาดทราย ชายทะเล กลุ่มเกาะ และอาหารอร่อยแล้ว ไม่มีใครไม่คิดถึง ตรัง หรือเมืองทับเที่ยง เมืองท่าค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีต และเติบโตต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน โดยสั่งสมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ตกทอดไว้ในแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง เช่น พิพิธภัณฑ์พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี และอย่างที่รู้กันว่า ตรังเป็นดินแดนแรกที่มีการนำต้นยางพารามาปลูก ทุกวันนี้ยางพาราคือพืชเศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้ ทำรายได้เลี้ยงชีพผู้คนมาอย่างยั่งยืน ไม่เพียงเท่านั้น ความอุดมสมบูรณ์ของตรังยังรวมไปถึงผืนป่า แหล่งน้ำ และถ้ำน้อยใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าหาดทราย ชายทะเล และหมู่เกาะเลย การไปเยือนจังหวัดตรังจึงนับว่าได้ท่องเที่ยวครบทุกรสชาติ ทั้งดินแดนประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต ธรรมชาติ โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเหมาะสมและพอเพียงในแต่ละที่ที่คุณไป โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางท้องทะเล จังหวัดตรัง ซึ่งเป็นที่นิยมแก่หมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะถ้ำมรกตเป็นสถานที่ที่นิยมกันมาก ถ้ำมรกตถ้ำมหัศจรรย์กลางทะเล จะเข้าออกได้เฉพาะช่วงน้ำลงเท่านั้น ปากถ้ำเป็นโพรงเล็กๆ การเข้าออกต้องลอยคอในน้ำ ลอดถ้ำอันมืดมิด ผ่านเส้นทางคดโค้ง ระยะทางประมาณ 80 เมตร เข้าแถวเรียงหนึ่งตามคนนำ จับคนข้างหน้าไว้ให้มั่น ไม่งั้นอาจหลงทางได้ เมื่อพ้นปากถ้ำออกมาอีกด้านหนึ่ง จะเป็นหาดทรายขาวสะอาด ล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชัน ที่มีฟ้าสีครามเป็นหลังคา และผนังแต่งแต้มด้วยลายเขียวของใบไม้ โพรงที่ลอดเข้าถ้ำมรกตจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของตัวเกาะ ยามแสงอาทิตย์ทำมุมพอเหมาะ ทั้งเกาะและเวิ้งถ้ำก็พลันกลายเป็นสีเขียวมรกตงดงาม นอกจากนี้ยังมีทั้งเกาะมุก เกาะกระดาน เกาะเชือก เกาะม้า ให้เลือกท่องเที่ยวได้อย่างหลากหลาย หรือนั่งเรือชมความงามภายในถ้ำพร้อมผจญภัยถ้ำลอด ลอดท้องมังกร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ที่ถ้ำเลเขากอบอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง พร้อมกันนั้นยังมีน้ำตกแหล่งธรรมชาติอีกหลายๆ น้ำตกให้เยี่ยมชม และท่องเที่ยวกันไม่มีที่สิ้นสุดของจังหวัดตรังแล้วนั้น ยังค้นพบว่าจังหวัดตรังถือเป็นแหล่งที่เพียบพร้อมทางด้านอาหารเลยก็ว่าได้ ไม่มีใครที่แวะมาเมืองตรังแล้วไม่แวะชิมอาหารรสเลิศ นั่นคือหมูย่าง ซึ่งเป็นอาหารดังที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะโกปี ติ่มซำ โรตี ขนมปากหม้อ ขนมกุยช่าย ขนมจีนห้าน้ำแกง แกงส้ม คั่วพริกกระดูกอ่อน น้ำพริก หมูเกาหยุก ข้าวยำ เมนูอาหารทะเลสดๆ และของฝากขึ้นชื่อของเมืองตรัง นั่นคือขนมเค้กและขนมเปี๊ยะ พร้อมทั้งเมนูพื้นบ้านอื่นๆ อีกมากมาย จังหวัดตรังจึงได้รับคัดเลือกให้เป็น1ใน 12 จังหวัดตามโครงการ ตรัง ยุทธจักรความอร่อย เนื่องจากจังหวัดตรังมีเอกลักษณ์โดดเด่นในเรื่องของอาหารการกิน มีขนมพื้นบ้าน อาหารพื้นเมืองเมนูเด็ดที่หลากหลาย มีศิลปะการปรุงอาหารและเทคนิคการกินที่น่าสนใจ ควบคู่กับวัฒนธรรม หรือวิถีชีวิตที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของชาวตรัง จนเป็นที่กล่าวขานว่า ตรัง เมืองคนช่างกิน จึงเป็นที่สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดตรังกว่า 1 ล้านคนต่อปี นับเป็นผลดีของการกระจายรายได้สำหรับเมืองเล็กๆ เมืองนี้ นอกจากนี้ยังมีโครงการแหวกทะเลปลูกหญ้ามหากุศล CSR คืนกำไรให้แก่สังคม เพื่อเพิ่มปริมาณประชากรแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำและอาหารของพยูน โดยมีนายบรรจง นฤพรเมธี แกนนำกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ่อหินฟาร์มสเตย์เป็นผู้แนะนำวิธีการปลูกหญ้าทะเล และนำเมล็ดพันธุ์หญ้าทะเลมาเพาะพันธุ์ให้มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น กิจกรรมงานพิธีวิวาห์ใต้สมุทรได้รับการบันทึกเป็นสถิติโลก Guinness World Record จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ณ เกาะกระดาน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีคู่บ่าวสาวจำนวนมากจากประเทศต่างๆ ทั่วโลก ร่วมขบวนแห่ขันหมากอันยิ่งใหญ่ไปยังสถานที่ถ่ายทำพิธีวิวาห์จากนั้นคู่บ่าวสาวทุกคู่ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่และแขกผู้มีเกียรติ จะดำน้ำลงสู่ใต้ทะเล เพื่อทำพิธีรดน้ำสัง พิธีจดทะเบียนสมรสใต้ทะเล หลังจากนั้นจังหวัดจะจัดงานเลี้ยงแสดงความยินดีบริเวณชายทะเล พร้อมทั้งให้คู่บ่าวสาวร่วมปลูกต้นไม้แห่งความรัก ณสวนรวมพันไม้แห่งความรัก สวนพฤกษศาสตร์ภาคใต้ ไว้เป็นที่ระลึกด้วย งานเทศกาลขนมเค้กจัดในเดือนสิงหาคม เค้กเมืองตรังเป็นที่ขึ้นชื่อไปทั่วประเทศว่าเป็นเค้กที่อร่อย มีหลายแบบหลายรสให้เลือกซื้อเป็นของฝากจากเมืองตรัง งานเทศกาลหมูย่างจัดขึ้นในเดือนกันยายน หมูย่างสูตรเมืองตรัง หนังกรอบ เนื้อหอมนุ่ม รสอร่อย จากกรรมวิธีหมักใส่เครื่องปรุง แล้วย่างทั้งตัวด้วยเตาย่างที่จัดทำเป็นพิเศษ ใช้แกล้มกาแฟหรือขึ้นโต๊ะงานเลี้ยงต่างๆ กิจกรรมประเพณีไหว้พระจันทร์ กิจกรรมประเพณีลากพระและมหกรรมวัฒนธรรมสัมพันธ์ กิจกรรมลากพระข้ามเลหนึ่งเดียวในโลกที่อำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง ความเป็นจังหวัดตรังยังมีที่เรียนรู้อย่างไม่สิ้นสุด นอกจากแหล่งท่องเที่ยวแล้ว จังหวัดตรังยังถือเป็นท้องทะเลอันดามัน ซึ่งมีทรัพยากรทางทะเลที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำนานาชนิด แหล่งปะการัง หญ้าทะเล และที่อยู่ของพยูนฝูงสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอีกด้วย